เมื่อวานนี้ก็ได้ พาหมู่เพื่อนครูบาอาจารย์ไปกราบสังฆราช ก็มีมีหลวงพ่อ มีหลวงพ่อบุญมี มีหลวงปู่เฉลิมมีท่านสาม มีท่านน้อย มีท่านเขียวมีท่านพรหม อะไรเนี่ย แล้วก็ฆราวาสก็มีท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ท่านไอ้ดอกเตอร์ปัญญาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ท่านไอ้ ไอ้ ไอ้ ท่าน บวรศักดิ์วันโน แล้วก็พลเอกจรัญกุลวานิช พาไปกราบสังฆราชโอ้สังฆราชท่านชวนคุยซะจน <laughs> นานๆพบท่านทีหนึ่งบอกตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ไอ้เข้าพรรษาโควิดมาแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้มากราบท่านมาคารวะท่านเลยท่านว่าเออท่านทราบเป็นธรรมดานั่นแหละโควิด ท่านก็เล่าไปถึงเรื่องเก่าๆท่านบอกว่าคนแก่ชอบชอบเล่าเรื่องเก่าเนาะ แล้วก็เล่าเรื่องนั้นนู้นแหละไป อยู่กันไอ้ที่ถ้ำขามเนี่ยนะ คือตั้งแต่ปี ปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยนะ เคยได้เคยอยู่ร่วมกับท่านที่ถ้ำขามมาก่อนอยู่หลวงปู่ฟั่น แต่สมัยก่อนนี้ สมัยก่อนนี้สมัยสังฆราชท่านยังเป็นหนุ่มๆเนี่ยท่านเป็นพระหนุ่มเนี่ยท่านท่านจะมา มาอยู่ภาคอีสานเราเนี่ย จนเขาคิดว่าท่านเป็นพระกรรมฐานเรานะ ท่านก็มาวัดป่าบ้านตาดบ้างมาถ้ำกองเพลบ้าง มาถ้ำขามบ้างมาอยู่แต่โดยส่วนมากจะอยู่กับหลวงปู่ฟั่นเยอะกว่า เยอะกว่าที่อื่น จนกระทั่งเขาใครต่อใครผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาคิดว่าเป็นเป็นเป็นพระกรรมฐานเป็นเป็นพระวัดป่า แต่จริงๆแล้วไม่อะท่านมาอยู่ชั่วคราวท่านไม่ได้จำพรรษาท่านอยู่นอกพรรษา พอเวลาเวลามีงานเพราะท่านเป็นอาจารย์สอนหนังสือเนี่ย ท่านเป็นอาจารย์สอนหนังสือในมหามกุฏ เวลาท่านว่างท่านก็จะมามาพัก มาภาวนามาปฏิบัติธรรม <coughs> เนี่ย แล้วพอเวลาถึงเวลางานท่านก็กลับไปทำงานต่อนะไปไปสอนหนังสือที่มหามกุฏ ท่านยังพูดพอพูดถึงเรื่องหลวงปู่ฟั่นที่ไรอ่ะท่านยกมือทุ่มหัวทุกทีนะโอ้ท่านอาจารย์ใหญ่นี่ท่านจะเรียกหลวงปู่ฟั่นว่าอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่พูดอะไรเป็นอย่างนั้น มีครั้งหนึ่งเดินอยู่วัดด้วยกันท่านเป็นพระหนุ่มนะ หลวงปู่ฟั่นท่านบอกอ้าวท่านมหา ท่านท่านชื่ออัมพรเป็นมหาอัมพร ท่านมหารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะต่อไปจะได้เป็นสมเด็จ ท่านก็ฟังฟังก็ว่าเหมือนกับหลวงปู่ท่านพูดเล่นหลวงปู่ฟั่นท่านพูดเล่นไปแบบนั้นแหละหยอกล้อเล่นไปแบบนั้นแหละ แต่พอไปไปมามาเดี๋ยวโอ้เป็นสมเด็จขึ้นมาจริงๆเลยยกมือท่วมหัวโอ้ยหลวงพ่อพูดอะไรเป็นอย่างนั้น พอเป็นสมเด็จมหามุนีวงศ์ไม่เท่าไหร่ไม่พออีกเป็นนู่นได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชนู่นนะเห็นไหม หลวงปู่ฟั่นท่านพูดไว้นะ ท่านพูดเหมือนกับท่านเห็นไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว นั่นแหละเมื่อเมื่อวานก็เลยพาหมู่คณะได้ไปกราบสังฆราชได้ไปคารวะทำวัดท่าน เมื่อวันก่อนก็ได้ไปกราบ พาหมู่คณะไปกราบสมเด็จธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทร์เหมือนกันเนี่ย ท่านก็ท่านก็บอกเออเดี๋ยวบางทีปลายเดือนท่านจะมาพักที่วัดป่าบ้านตาดเราด้วยนะโอ้ยนิมนต์มาเลยนิมนต์มาเลย ท่านว่าท่านเข้ามาดูโอ้ยนานเหลือเกินแล้ว แต่ก่อนนี้หลวงหลวงตาท่านยังแข็งแรงอยู่นั่นน่ะ ท่านเข้ามาพักที่ ที่ที่วัดป่าบ้านตาดเราท่านยังเล่าว่าโอ้หลวงตาท่านไปพักกุฏิน้อยๆอยู่อยู่หลังศาลาเนี่ยเนี่ย ก็คงจะทางโรงกล้วยทางนั้นน่ะ แต่ว่าพอไปไปพักอยู่ที่หลังศาลาเนี่ยกางมุ้งนอนพระไปกางมุ้งให้ พอนอนยังนอนอ่านหนังสือยังไม่ได้ยังไม่ได้เอามุ้งลงอ่ะนะ นอนนอนอ่านหนังสือยังตุ๊กแกมันร้องอยู่ อยู่เพดานตกใจ ท่านกลัวพวกนี้ ท่านกลัวพวกตุ๊กแกพวกอะไรต่ออะไรคนในเมืองเนี่ยเนาะ มันไม่เหมือนคน คนบ้านนอกคนในป่าเราเจอตุ๊กแกกับฟ้าไวปัญญังเนี่ยกำคอมับเลย เป็นแบบนั้นเนี่ย มีโอกาสก็ไปไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ ฝ่ายปกครองบ้างก็ดี เพราะยังไงเราก็ได้เกี่ยวข้องกัน มันมันปฏิเสธกันไม่ได้หรอกแม้พวกเราจะอยู่ในป่าในดงในอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ย ถึงโอกาสถึงเวลามีโอกาสมันก็ น่าจะไปกราบไปพบปะให้ท่านได้รู้จักได้เห็นหน้าหรือไม่ลืมเดี๋ยวไป แต่สำหรับหลวงพ่อเองอ่ะสังฆราชก็คุ้นเคยมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งแปด ส่วนกับสมเด็จธีรยานเนี่ยก็คุ้นเคยมาตั้งแต่หลวงพ่อบวชใหม่ๆอยู่แล้ว คุ้นเคยกันมานู้น หลายๆองค์แต่ก่อนนี้คุ้นเคยกันมา แต่ก็ต่างละจากไปแล้วองค์นั้นจากไปองค์นี้จากไป เหลือต่อไปก็คือเราแหละจะจากไปต่อไปเหมือนกันนั่นแหละ เพราะนั้นชีวิตเป็นของเปราะบาง ถ้าเราเราระลึกได้อยู่เสมอว่าชีวิตมันเป็นของเปราะบาง ทุกคนมีจุดหมายปลายทางอันเดียวกัน คือความล้มหายไปจากกัน เพราะนั้นเมื่อระลึกถึงอย่างนี้แล้ว ปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธเจ้าท่านให้ให้ไว้แก่สาวกทั้งหลายเนี่ย เป็นเป็นคติที่ที่ดีที่สุด สำหรับหลวงพ่อ หลวงพ่อมีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะมันเป็นเครื่องเตือนใจได้ดีที่สุดเรา คตินั้น ไอโอวาทนั้นท่านว่ายังไงอ่ะ คือพระพุทธเจ้าท่านให้โอวาทไว้ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ท่านบอกว่าวยธรรมาสังขาราปมาเดนะสัมปาเดถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา สังขารก็คือร่างกายของพวกเราเนี่ยแหละตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะเนี่ย ไอ้สังขารกองนี้ มันมีความเสื่อมสิ้นไปอย่างแน่นอนแม้เราจะหลับอยู่ก็ตามตื่นอยู่ก็ตามมันเสื่อมไปเสื่อมไป ที่สุดมันก็คือเสื่อมสิ้นไป แต่ก่อนที่มันจะเสื่อมสิ้นไปนั่นน่ะท่านเตือนพวกเรา ให้รีบเร่ง ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด คือความไม่ประมาทเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ถ้าความประมาทเนี่ยมีอยู่ในผู้ใด มันเหมือนตายไปทั้งๆที่ยังมีลมหายใจเข้าออกมันไม่เป็นแก่นสารสาระไม่มีสาระอะไรเลยถ้าความประมาทมาครอบงำจิตใจของบุคคลผู้นั้นแล้วก็อยู่ไปแบบเปล่าๆไม่มีแก่นสารสาระประโยชน์อะไร อยู่ไปสักแต่ว่าอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง หมดไปวันหนึ่งหมดไปเดือนหนึ่งหมดไปปีหนึ่ง ไม่มีแก่นสารสาระอะไรเลยสักอย่างนึง ที่สุดมาถึงวันตายก็ตายไปเปล่าๆไม่มีแก่นสารสาระไม่มีคุณค่าอะไรเลย นี่แหละคือคนประมาท แต่พวกเราไม่ประมาทเราก็เตือนตัวเราเองเออ ไอ้สังขารของเราเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องมืออันประเสริฐนี่ มันมันเสื่อมไปเสื่อมไปนะถึงที่สุดมันเสื่อมสิ้นไป แต่ในขณะนี้แม้มันจะเสื่อมอยู่ก็ตามแต่มันยังไม่ถึงสิ้นสุด มันยังเป็นโอกาสยังเปิดโอกาสให้พวกเรา ที่จะเอาไปมาเป็นเครื่องมืออันประเสริฐรีบเร่งสร้างคุณสร้างประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเสียแต่เสียแต่บัดนี้ ประโยชน์ตนก็มีทั้งประโยชน์ปัจจุบัน มีทั้งประโยชน์ ภายภาคหน้า ประโยชน์ตนในปัจจุบันก็คือการเลี้ยงชีพของพวกเรานั่นแหละ การทำมาหากินของพวกเราพวกเรายังมีปากมีท้องยังมีธาตุมีขันธ์เราต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ต้องจ่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเร่งขวนขวายตั้งอกตั้งใจทำมาหากินด้วยความขยันหมั่นเพียรรู้จักเก็บหอมออมทรัพย์ไว้ ให้มันเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงให้เป็นให้เป็นหลักประกันในการดำเนินชีวิตของพวกเรา เพราะการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปนะเราจะต้องกินอีกเท่าไหร่เราต้องใช้ใช้อีกเท่าไหร่ อ่ามันไม่มีประมาณเลยบางทีเจ็บไข้ได้ป่วยยังต้องใช้จ่ายอีกอ่ะ ถ้าเราไม่มียังดูสิก็เหมือนไอ้ ก่อนโควิดมาเนี่ยพากันประมาทนอนใจ ทำมาทำมาหากินได้เท่าไหร่กินไม่หมดกับเราทำมาหากินเนี่ยเราไม่ได้ทำมาหาเก็บ กินมาใช้จ่ายมาโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มีงานทำใหม่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ทำได้ได้ตังค์มาใหม่แล้ว ได้มาเท่าไหร่ก็กินอยู่ใช้จ่ายหมด แต่พอโควิดมันมาแต่นั้นมันไม่มีงานทำเนี่ยตอนนี้เห็นไหมมันทุกข์ขนาดไหน จะคอยให้คนอื่นเข้ามาสงเคราะห์คอยอื่นเข้ามาเข้ามาเข้ามาให้ จะให้เขามาตั้งตู้ตั้งตู้อะไรทานไอ้ของอะไรต่ออะไรอยู่หน้าบ้านหน้าร้านอะไรเขียนป้ายมาเนี่ยหยิบไปพอกินหยิบไปพอใช้นะเผื่อคนอื่นข้างหลังด้วย ถึงแม้มีป้ายเราจะไปหอบขนาดไหนก็ตามแต่มันใครล่ะจะมาให้เราอยู่ตลอดได้ทุกวันทุกวัน เขาให้อยู่เขาให้อยู่เป็นเป็นระยะระยะไปทางนั้นแหละไม่มีใครสามารถจะให้กันได้ตลอดหรอก การให้นั่นนะ มันมันเป็นทางนั้นแหละมหาเศรษฐีก็ยังไม่สามารถให้เราได้ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละความประมาทของเรามันก็มันก็มาครอบงำเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้เราเราเมื่อเรายังจำเป็นจะต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายยังจะต้องดำเนินชีวิตไปอีกไม่ไม่ทราบแล้วว่าจะกี่ปีกี่วันกี่เดือนน่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราก็ต้อง ขวนขวายสร้างสร้างทรัพย์สร้างฐานะไว้ให้เป็นหลักประกันในการดำรงชีวิตของพวกเรา ถ้าเรามีทรัพย์ คือมีปัจจัยเครื่องอยู่เครื่องอาศัย เป็นหลักประกันในการดำเนินชีวิตว่าเราเราจะดำเนินชีวิตอีกยาวนานขนาดไหนเราก็มีกินอยู่มีใช้จ่ายอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็ไม่มีปริโภคความกังวลเข้ามาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราให้กุ้มอกกุ้มใจไปกับการขาดเขินการการอยากการมีอะไรกันอะไรต่างๆนานาทั้งหลายเหล่านั้นเราก็จะดำรงชีวิตเราก็มีความสะดวกสบายเนี่ยเราก็มีความสุขในระดับหนึ่ง นี่จากนั้นประโยชน์ ประโยชน์อีกส่วนหนึ่งคือประโยชน์ส่วนภพส่วนชาติส่วนชาติหน้าทั้งชาตินี้แหละอย่าเป็นหลักประกันในการดำเนินชีวิตของเราจนกระทั่งเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไป ก็คือบุญเราก็ต้องหมั่นสะสมบุญไว้ เรามีโอกาสเราก็หมั่นสะสมไว้บุญไว้เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเป็นบุพเบกตบุญญาตาการได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ นี่แหละคือประโยชน์ตน โดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจของเราเอง ว่าการอบรมจิตอบรมใจของเราถ้าใจของเราเป็นธรรมแล้วมันทำอะไรออกไปมีแต่มีคุณค่าทั้งนั้นแหละจะใช้กายออกไปตามมีคุณค่ามีประโยชน์แก่สรรสาระจะใช้วาจาไปออกไปก็มีคุณค่ามีแก่นสารสาระมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละถ้าใจมันเป็นธรรมแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราเนี่ยจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่เราเรียกว่าการภาวนาเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็มีการภาวนาไปที่ไหนก็มีการภาวนานี่คือประโยชน์ตนส่วนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อสังคมต่อโลกเราจะสงเคราะห์โลกได้เท่าไหร่เราจะมีความสามารถสงเคราะห์โลกได้มากน้อยขนาดไหนทำประโยชน์ให้แก่สังคมได้มากน้อยขนาดไหนเราก็ทำตามโอกาสที่เราสามารถทำคือทำแล้วเราไม่เดือดร้อนไปใช้ได้ ถ้าเราทำแล้วเดือดร้อนครอบครัวเราเดือดร้อนอันนั้นอันนั้นพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญไม่สรรเสริญหรอก การทำนี่การทำประโยชน์มันมันมันต้องไม่เดือดร้อนการให้ทานการสงเคราะห์โลกเราต้องไม่เดือดร้อน เราต้องดูตามกำลังของเราว่าเราสามารถสงเคราะห์ได้เท่าไหร่เราสงเคราะห์มากได้มากน้อยขนาดไหนในครอบครัวเราจะมีความปลื้มปิติมีความพอใจอนุโมทนาไปกับเราด้วยไหมเนี่ยเราก็ต้องคิดพิจารณาไปเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวนี่ เราอยู่เป็นหมู่เป็นคณะอย่างนี้น้อยกันในครอบครัวของเราเนี่ยในสมาชิกในครอบครัวของเรามีมากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องเอาเอาความรู้สึกของคนในครอบครัวมามาใส่ใจของเราเหมือนกันน่ะเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเมื่อเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราจะทำอะไรเราก็ระลึกถึงคนอื่นด้วยระลึกถึงคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วย ว่าเรามีมีความรอบคอบแยบคายอย่างนี้แล้วชีวิตของพวกเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญอันนี้แหละพวกเราอย่าพากันนอนใจให้พากันเตือนตัวเราเองอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ทุกทุกคนล้วนแต่มีความเสื่อมสิ้นไปแห่งสังขารเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเสื่อมสิ้นไปเนี่ยเราจะทำประโยชน์ให้มากน้อยขนาดไหนอันนั้นแหละแสดงออกถึงคุณค่าของของตัวของเราชีวิตเราเกิดมาไอ้มีคุณค่าก็คือเราได้สร้างสิ่งที่เป็นการสรรสาระประโยชน์ต่อตนเองและต่อสังคมโลกทั่วไปนั้นจึงเป็นเครื่องชี้วัดถึงความเป็นบุคคลผู้มีคุณค่ามากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละท่านแต่ละคนจึงขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนสร้างความมีคุณค่าขึ้นมาในตัวของตัวเองให้ได้แล้วเราอยู่เราก็อยู่ด้วยความภูมิใจและแม้เราจากโลกนี้ไปลูกหลานของพวกเราเขาก็ภูมิใจในความมีพวกเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นมิตรเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆนานาอันนั้นแหละก็เป็นบุญเป็นกุศลอันหนึ่งของพวกเราเองจึงให้พากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขความร่มเย็นด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ อารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเกปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เดโย วิวัชชันตุสัมปะโร สาธุมันเตภวัตวันตรายโย เขียนติคายุโก ภาวะพิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จาตาร มา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยติยสา ดวงคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตตวาน อานิกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสตุ ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสัพดิวตานสัมภาพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพมังการัง ราคันตุสัพเทวตาน สัมปธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพมังการังราคันตุสัพเทวตานสัมปสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภวันตุเต อ้าวไปจัดอาหารทานกันเด้อไปจัดอาหารทานกันดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ อ้าวไปทานอาหารซะก่อนไปดูแลช่วยเหลือกัน ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อนแยกย้ายกันตักอาหารดูแลช่วยเหลือกัน อ่า